สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa อีกเช่นเคยค่ะวันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำเค้กชาไทยกันค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่นุ่มอร่อยมากเลยนะคะที่สำคัญทำง่ายมากๆเลยค่ะวัตถุดิบก็มีไม่กี่อย่างเพื่อนๆไม่มีเตาอบก็สามารถทำได้ค่ะสูตรนี้เราไม่ใช้เครื่องตีนะคะไม่ใช้ผงฟูแล้วก็ไม่ใช้แป้งเค้กด้วยนะคะแต่แป้งยังนุ่มเด้งและก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มจากการชงชาไทยกันก่อนดีกว่าค่ะเราจะชงชาโดยการนำชาไทยนะคะจำนวนหนึ่งช้อนโต๊ะ ชงด้วยน้ำร้อนนะคะจำนวนห้าสิบมิลลิลิตรค่ะใส่ผสมรวมกันนะคะจากนั้นก็ชงชาและก็กรองเอาเฉพาะน้ำชาค่ะ ในขั้นตอนของการชงชานะคะถ้าเพื่อนๆมีอุปกรณ์ในการชงชาหรือว่าถุงชงชาอะไรก็แล้วแต่ค่ะเพื่อนๆสามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีสามารถชงด้วยน้ำร้อนและก็กรองด้วยตะแกรงตาถี่ได้เลยค่ะเมื่อเราได้น้ำชาแบบเข้มข้นแล้วนะคะเราก็จะนำน้ำชาไทยลงไปในชามผสมจำนวนห้าสิบมิลลิลิตรหรืออาจจะได้น้อยกว่านั้นไม่เป็นไรค่ะ จากนั้นนำนมสดรสจืดนะคะเติมลงไปรวมกับน้ำชาให้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ เติมน้ำส้มสายชูจำนวนหนึ่งช้อนโต๊ะใส่รวมลงไปเลยนะคะจากนั้นใส่น้ำมันพืชจำนวนสองช้อนโต๊ะค่ะจะเป็นน้ำมันพืชแบบไหนก็ได้นะคะที่เพื่อนๆมีวันนี้ใช้น้ำมันรำข้าวค่ะ จากนั้นเติมไข่ไก่จำนวนหนึ่งฟองเป็นเบอร์ไหนก็ได้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งนั้นค่ะ เติมความหวานด้วยน้ำตาลนะคะเราจะใช้น้ำตาลจำนวนแปดสิบกรัมสูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่หวานมากนะคะเพื่อนๆสามารถปรับความหวานได้ตามความชอบเลยค่ะเติมเกลือนิดหน่อยนะคะจำนวนเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาใส่รวมกันเลยนะคะจากนั้นเราจะคนส่วนผสมทุกอย่างรวมกันด้วยตะกร้อมือค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีจากนั้นเราก็จะนำแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะใส่ลงไปในตะแกรงร่อนนะคะจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบกรัม จากนั้นเติมเบกกิ้งโซดาจำนวนครึ่งช้อนชาค่ะใส่รวมไปกับแป้งนะคะจากนั้นก็ร่อนผสมรวมกันลงไปในส่วนผสมของของเหลวค่ะ จากนั้นใช้ตะกร้อมือนะคะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ จนแป้ง ละลายเข้ากันดีกับส่วนผสมของของเหลวนะคะเมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็จะได้ความข้นของแป้งนะคะประมาณนี้ค่ะแบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราจะใช้ไม้พายคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งโดยการปาดที่ขอบชามผสมแล้วก็ก้นของชามผสมให้ส่วนผสมเข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนผสมของแป้งเค้กชาไทยเห็นไหมคะ ใช้เวลานิดเดียวเองค่ะ จากนั้นนำส่วนผสมของแป้งเค้กนะคะ ใส่ลงไปในถ้วยสำหรับนึ่งกันเลยค่ะ วันนี้จะใช้ถ้วยเซรามิกสำหรับนึ่งเค้กกันค่ะ หลังจากที่เราใส่ส่วนผสมของแป้งใส่ถ้วยสำหรับนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จัดใส่ซึ้งสำหรับนึ่งกันเลยค่ะ โดยการวางถ้วยห่างกันเล็กน้อยเพื่อให้ความร้อนนะคะ ได้กระจายกันอย่างทั่วถึงค่ะ ในระหว่างนี้ต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะ เมื่อน้ำเดือดเรายกซึ้งขึ้นตั้งหม้อเลยค่ะ จากนั้นปิดฝาไว้ตลอดระยะเวลาการนึ่งนะคะ เราจะนึ่งด้วยไฟแรงเป็นเวลา สิบห้า นาทีนะคะ พอครบเวลาปิดไฟได้เลยค่ะ จากนั้นนำขนมออกมาพักให้คลายร้อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เค้กชาไทยสูตรนึ่ง สูตรนี้เป็นสูตรนิ่มหน้าเนียนกลมสวยค่ะ หน้าไม่แตกนะคะ เดี๋ยวเราพักขนมไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ให้คลายร้อนจนเย็นสนิทค่ะ เพื่อที่เราจะนำขนมออกจากถ้วยเซรามิกได้ง่ายๆนะคะ ตอนนี้เค้กชาไทยของเราคลายร้อนแล้วนะคะ หน้าเขาจะมีความกลมเนียนสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็หอมชาไทยมากๆเลยค่ะ สามารถนำออกจากถ้วยเซรามิกได้ง่ายๆกันเลยค่ะ ในขั้นตอนของการนำขนมออกจากถ้วยเซรามิก เราจะกดเบาๆไปรอบๆขนมนะคะ จากนั้นเราก็นำขนมออกจากถ้วยเซรามิกได้เลยค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่ใช้ถ้วยเซรามิกก็สามารถใช้ถ้วยกระดาษ หรือว่าใช้ถ้วยซิลิโคน หรือว่าจะเป็นพิมพ์เค้กแบบไหนก็ได้ค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งนั้นค่ะ แล้วแต่อุปกรณ์ที่เพื่อนๆมีได้เลยนะคะ เค้กชาไทยสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยนะคะ มีวัตถุดิบไม่กี่อย่างและอุปกรณ์การทำก็มีไม่มากด้วยค่ะ สามารถทำได้เองง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ